สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่านเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัว ว่าวควบคุมนะครับว่าวไร้สายนะครับผมว่าวบังคับวิทยุนั่นเองนะครับผม ตัวงานนะครับเป็น ขนาด 2.1 เมตรนะครับหรือ 210 เซนนะครับผมเนื้องานเป็นผ้าร่มพิมพ์ลายลงมานะครับส่งรูปทรงนกอินทรีนะครับผมคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวชิ้นงานต่างๆนะครับชิ้นงานนี้ออกแบบด้วย 3D นะครับผมพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิตินะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแท่นเวกเตอร์นะครับที่เป็น 2 แกนนะครับ up down นะครับแล้วก็ซ้ายขวาทำให้สามารถสู้ลมได้นะครับเวลาลมแรงๆนะครับว่าวมันจะขึ้นอย่างเดียวนะครับเราก็ down เพื่อสู้ลมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวว่าวเขาจะอาจจะหายไปนะครับถ้าลมแรงมากๆเนี่ยเอากลับมาไม่ได้ถ้าเป็นแค่2แกนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะสู้ลมไม่ได้นะครับถ้าเป็นแค่แกนเดียวนะครับแกนเดียว2ช่องก็คือมีแค่คันเร่งกับ เลี้ยวนะครับผมมันจะสู้ลมลำบากนะครับแต่ถ้าเราเพิ่มอีก channel หนึ่งก้มเงยได้นะครับมันจะสู้ลมได้ดีนะครับ นี่ครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับเป็น3มิตินะครับผมเครื่องพิมพ์3มิติ นะครับส่วน servo นี้ก็คือเป็นแบบดึงหางกระดกนะครับ โอเคครับซึ่งถ้าไม่ต้องการที่จะตีลังกาก็ไม่ต้องใส่ servo ตัวนี้ก็บินได้ปกตินะครับแต่ถ้าต้องการบินสนุกสนุกกวนๆตีลังกาก็ใส่ servo ตัวนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองถอดประกอบ ให้ดูนะครับว่ามันง่ายไม่ยากนะครับผม คราวนี้มาดูจุดต่างๆนะครับนี่นะครับขึงปีกนะครับ เพื่อให้เพิ่มความแข็งแรงของตัวแท่นนะครับนี่นะครับจับลำโยกได้เลยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ลักษณะการขึงนะครับไม่ได้ขึงตรงอย่างนี้นะครับขึงเนี่ยคือไล่ลงไปอย่างนี้นะครับเพื่อว่าเวลาปะทะลมเนี่ยมันก็จะ คือไม่ต้านลมเต็มเส้นนะครับมันจะไล่ลงไปนะครับก็คือทำให้มันเกิดการต้านลมที่น้อยลงอีกนิดนึงนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับการประกอบ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวพอถอดให้ดูนะครับก็ทุกคนก็จะเข้าใจนะครับ นี่นะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับเมื่อเราต้องการ ที่จะถอดนะครับปลดตรงนี้ออกนะครับ เชือกขึงแท่นนะครับตรงนี้ออกแบบมาให้หลุดยากนะครับซูมมาดูใกล้ๆเรายื่นออกมาดูใกล้ๆจะเป็น เห็นไหมครับ จะเป็นข้อนะครับแล้วก็จะแบบมีลักษณะหนีบล็อกนะครับเวลาเราเกี่ยวเสร็จนะครับมันจะล็อก อย่างนี้ เห็นไหมครับ เวลาเชือกหย่อนเนี่ยมันจะไม่หลุดง่าย เห็นไหมครับ เพราะว่ามันติดตรงที่เราหนีบเอาไว้ นี่คือออกแบบที่เครื่องพิมพ์3มิตินะครับ แล้วก็ถอดข้างอีกข้างนึงนะครับ พอถอด2ข้างเสร็จใช่ไหมครับเราก็ถอดสปาปีกออก แค่นี้เองครับแล้วก็ดึงออกจากแท่น ข้างนี้ก็ถอดสปาปีกออก ดึงออกจากแท่น แล้วก็ ถอดว่าว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับตอนจะประกอบก็เหมือนกันนะครับกางปีกออก นะครับ เสียบแท่นแท่นนี่คือเอาก้ามเนี่ยชี้ออกนะครับ ทีนี้นะครับเสียบแท่น ก็เปิดร่องโฟมนี่นะครับ เสียบไป แล้วก็ ใส่ปีก เห็นไหมครับให้ก้ามอยู่ตรงนี้นะครับชี้ลงแล้วก็ใส่ปีก ปึ๊บอีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกัน เปิดร่อง เสียบแท่น นะครับ แล้วก็ ใส่สปาปีก ปึ๊บ แค่นี้ครับพอยกปีกขึ้นเนี่ยเชือกก็เอามาคล้อง แล้วก็ คล้องอีกด้านหนึ่ง นี่ครับพอมันล็อกเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราก็มาที่แท่น จับเชือกสองข้างดึงนะครับ ดึงเพื่อปรับแท่น ให้แท่นตรง เห็นไหมครับพอแท่นตรงกลางได้ศูนย์ก็แข็งแรงแล้ว นี่ครับ นะครับ เวลาเลี้ยว พอแท่นแข็งแรงทุกอย่างมันก็ไม่ย้วยนะครับมันไม่มีการงนเงนนะครับผมมันก็จะบินได้ดีขึ้นนะครับ โอเคครับผมก็อีกอย่างหนึ่งนะครับวัสดุนะครับ วัสดุที่ใช้ทำ ชุดแท่นนะครับทั้งผืนเลยนะครับเป็นโฟมเนื้อพิเศษนะครับผมงอได้ไม่หัก นี่นะครับ เป็นเนื้อโฟมนี้นะครับงอได้ไม่หักนะครับผมแข็งแรงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดัดคืนรูปได้นะครับเคยลองออกแบบเป็นแบบแท่นไม้บางทีถ้าตกแล้วมันจะเสียหายนะครับแท่นไม้มัน พังแตกฉีกแล้วบางทีทำให้ตัวว่าวเนี่ยขาดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นงานตัวนี้นะครับ เต็มที่นะครับเขาก็จะแค่ย่นงอแต่ตัวว่าวเราก็อาจจะช่วย save ตัวว่าวได้เยอะพอสมควรนะครับผม และที่สำคัญก็มันไม่ได้แตกนะครับมันไม่ได้แตกทิ่มตัวว่าวเราแล้วก็ถ้ามันงอมากเราก็ดัดเนี่ยสมมติถ้าเขางอตกงอขนาดนี้นะครับเราก็ดัดได้ ครับตัวนี้เป็นโฟมเนื้อพิเศษนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมการประกอบการ เล่นก็ทำคลิปไปให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครับผมเพิ่มเติมนะครับ ชิ้นงาน 3D เนี่ยผมออกแบบเองในคอมพิวเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบินตกเสียหายเนี่ยเพื่อนๆสามารถสั่งพิมพ์อะไหล่ได้เรื่อยๆนะครับผมชิ้นเล็กๆสั่งพิมพ์ได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ทั้งชุดนะครับผมก็จะประหยัดเงินเพื่อนๆไปได้อีกเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมออกแบบให้ชุดแท่นเนี้ยมันสามารถถอดได้นะครับ ก็คือไม่ได้ติดตายตัวนะครับผมถ้าที่ผมเคยลองนะครับถ้าเป็นแท่นไม้เนี่ยมันจะติดตายตัวใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าออกแบบเป็นงาน 3D เนี่ยมันก็จะสะดวกขึ้นนะครับอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมถ่ายคนเดียวนะครับนี่ครับ สามารถถอดทั้งชุดนี้ออกมาได้เลยนะครับ จะดีในกรณีไหนนะครับ ก็คือดีในกรณีที่ว่า เพื่อนๆมีว่าวหลายตัว หลายทรง สมมุติมีทรงอินทรีมีทรงสามเหลี่ยมนะครับ มีทรงอื่นๆก็ว่านไปนะครับ ผมมีทรงคนบินก็ว่านไป แล้วมันใช้ชุดแท่นลักษณะเดียวกัน เพื่อนๆจะสามารถเอาแท่นนี้ย้ายไปได้ทั้งชุด ย้ายไปลำใหม่ได้เลยนะครับ speed receive ไปหมดเลยนะครับ เพราะว่า speed receive เนี่ยแค่รัด cable tie พอตัด cable tie เพื่อนๆก็เอาชุดนี้ไปทั้งชุด เพราะว่าอย่าลืมว่า servo อยู่บนชุดแท่นหมดเลยนะครับ ผมออกแบบให้ servo เนี่ยอยู่บนชุดแท่นหมดเลยนะครับผม นี่ครับก็คือเพิ่มความสะดวกนะครับ พอเราจะไปลำอื่นเราก็แค่เสียบเสร็จนะครับ เห็นไหมครับ เสียบเสร็จแล้วจะมีรูตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากยิงกาว เพื่อนๆก็ใช้เกลียวปล่อยนะครับ เบอร์ขนาด 2 มิล ยิงเข้าไป 2 ด้านนะครับ ผมทำรูไว้ให้ 2 ข้าง เพื่อเป็นการล็อกแท่นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการเอาสะดวกก็ยิงกาว แต่ผมไม่แนะนำให้ยิงเยอะ เพราะว่ามันจะถอดยากนะครับ สมมุติเราจะถอดย้ายลำเนี่ยมันจะยาก เพื่อนๆยิงแค่พออยู่นะครับ พอถึงเวลาถอดจริงๆ เราเอาแอลกอฮอล์แต้มๆๆๆแล้วดึงครับ มันจะได้หลุดง่ายนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาสะดวกก็ เอาสะดวกแบบไม่ต้องมาคอยงัดแท่นก็เกลียวปล่อยนะครับ 2 มิล รูนี้จะพอดีนะครับผม โอเคครับ ก็เพิ่มเติมเท่านี้ครับ ครับผม ส่วนชุดไฟนะครับ ชุดไฟที่ใช้นะครับ ก็เป็นชุดไฟบ้านๆทั่วไปเลยนะครับผม มอเตอร์ 2212 นะครับ แล้วก็ speed เนี่ย จริงๆ 30 แอมป์ขึ้นไปนะครับผม ใช้ได้หมดเลยนะครับ servo ใช้ 2 ตัวนะครับ แล้วแต่ระบบนะครับ ถ้าต้องการทำหางกระดกก็ใช้ servo เพิ่มอีก 1 ตัวนะครับ แต่ถ้าต้องการบินปกติก็ใช้ servo up down 1ตัว servo เลี้ยว 1 ตัว เท่านั้นเองครับผม ประมาณนี้ครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็ใช้ตั้งแต่ 2,200 ถึง 3,000 นะครับ โอเคครับ ที่เหลือก็คือเรา first แล้วเราก็ trim บนฟ้านะครับผม